ซึ่งนี่บินของแถครับ
อลังการแห่งจ้ะพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งนี่ครับ
เป็นจังไดล่ะพี่น้องสูงๆบานนี้
คุณนะ พระเอกของเฮาแล้วครับมื้อนี้เบิ่งนี่ครับพี่น้อง
สวยแห่งเนาะ
แม่นครับให้พี่น้องเห็นหลายๆมุมครับ คุณนะ โอ้แสงแสงแสง
อาบเลยอาบเลยเก็บสองมือไปได้ด้วยจ้ะพี่น้อง
ดอกน้าครับ
ดอกนะดอกไงเนาะเกี่ยวออกเรียบร้อยจ้ะ
แม่ป้าหมีเขี่ยออกแล้วครับ
คอนนี่สุดปัดหน่อยเนาะ
ครับผม
ใส่ตาหน่วยใหม่เลยเด้อ
เอาทีละฟังหมอแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 จ้ะมื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนแนวหน่อยเนาะ
แม่นครับขึ้นมาเทิงผู้ครับเห็นพี่น้องเพิ่นเก็บเห็ดบดเนาะแม่ป้าหมีเฮาก็เคยเก็บครับก็ขึ้นฮอดครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ มื้อนี้บ่ทันได้ไปยามปลาเนาะ
แม่นครับ
พาพี่น้องมานำมือเฮ็ดจ้ะพี่น้องไปจ้าลุงน้ำพอปลาหมีเบิ่งแม่ปลาหมีเบิ่งใจสิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
อ้าวขอนแหลกแหกหมานจ้ะพี่น้องอุ้ยแบบสวยจ้ะ
ดอกหนาเนาะ
จ้ะ พอดีแกงเด้อจ้ะนี่ น้ำเฮาไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ปาดเบิ่งนี่ อุ้ยงามจ้ะพี่น้อง
ออกน้ำงาหน่อยเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ รุ่นพอดีแกงจ้ะ พอแล้ว
เอาเลยเนาะ
ลาเพิ่นได้จ้ะพี่น้อง ฝนตกเนาะ
ครับผม โอ้มาของเครือไว้เถอะเนาะ น้ำค้อนใหญ่ๆบ่ทันมีโอกาสดอกครับพี่น้องเปียกแห้งเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เพิ่งสิออกก่อนฝนนี่แหละครับ
แกงใดจ้ะ น้ำงาอีกจ้ะพี่น้องโอ้ยงามแฮง หนา
ดอกเพิ่นงามครับ
แม่นจ้ะ
ดอกหนาแต่ว่าออกบ่หนาครับ
มาเลยเนาะ
ครับผม
ปาดมึงเนี่ยจ้ะ วันนี้พกสองตาพุ่นเด้ โอ้ยมาใกล้ๆไอ้มาใกล้ๆ ปาดพี่น้องมึง
นี่ครับ
ดอกเห็ด อึ๊บ ถ้ามันออกในคอนนี่แม่ปามีได้ฟ้อนแล้ว นี่
มันบ่ทันแห้งปานใดเนาะขอนเนาะ
แม่นจ้ะ ตื่มฝนมาลงอีก เบิดแล้วบ่
นี่รุ่นน้อย เบิ่งครับนะ
พอดีงามเนาะ
แม่นครับ
ตั้งขาตั้งแข้ง เข้ามาใกล้ๆ โอเค อีก มันพี่น้อง
ดอกเห็ดเนาะ
งามคักจ้ะ
เบิ่งค้อนนี้ครับ
โอ้ย
พอเลยครับพี่น้อง
พี่น้อง ไปบ่ได้เลยบาดนี้
ไปบ่ทันใดเนาะให้พี่น้องเบิ่งก่อนแม่ป้ามีพูด
อุ้ย อาบเลยอาบเลย
นี่ครับพี่น้อง
เฮ้ย
ดอกกำลังงามเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับหาทางเข้าครับพี่น้อง
มาทางพี่มาทางพี่
ไปทางนั้นบ่
แม่นมาทางพี่อุ้ยปัดเลยอ้ายปัดเลย
ปัดเลยบ่
ปัดเลยปัดเลย
นี่ครับ
อุ้ยงามคักงามแม่ สุดยอดอ่ะบานนี้
สวยอยู่เนาะแม่ป้ามี
สวย
พอดีครับ
พอดีเลยจ้ะ เก็บสองมือบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสั้นเนาะอ้ายเนาะ
นี่ครับ
คอยเก็บไปนี่ล่ะจ้ะ มามาบัดนี้
โอ้ขีดแม่ครับ ยำอย่างเดียวครับถือใจแม่ป้ามีหลายครับพี่น้อง
อุ้ยดอกใหญ่ๆหนาๆเลยเด้ออ้ายเบิ่งนี่ บ่ผิดหวังเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าเสียทีแต่ฝนติดแล้วจ้ะพี่น้องตกมาใส่อีก งามคักงามแน่ ไปทางพี่อ้ายเลิกแม่ปลาหมึกไปทางพี่
เก็บถึงอยู่บ่แม่ป้ามี
ถึงอยู่เห็นว่าเสียกัน <laughs> อู้อ้ายมาทางพี่พี่น้องอุ้ย
อ่ะแม่ป้ามีว่าไปทางพี่ครับพี่น้อง
ทางพี่มาทางพี่
เอาหลอดขอนเลยครับ
ลอดมาเลยเรียวๆไปเลย
อ้าว
มึงในใจพี่น้องดอกเห็ด
อ้าว งามความเพิ่นว่าอยู่ครับ
อู้งามกว่านี้ก็คนเท่านั้นละบุ้ย อุ้ยจักสิเอาความใดมาว่า สุดยอดความสวยจ้ะ ขาเป็นขาดอก
กำลังพอดีเลยเนาะ
แม่นจ้ะ ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
ขาคนที่สั่นเลย
อู้แม่นโพดเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ
เพิ่นสั่นครับพี่น้อง
สั่นลงห้องเนาะ
แม่นครับ ท่วมหัวได้ยื้อเก็บครับ
ว่าแต่คนเป็นที่เอาซั่นเนาะ
นี่ครับโอ้
เห็นบ่อ้าย
อ้าวเห็น น้ำปลายก็มีเด้อครับพี่น้องแต่ว่าก็สิผมสิเล็มเอาล่ะครับ
ได้อยู่อ้ายได้อยู่
ได้อยู่บ่ฮะหอดอยู่เนาะ
มาอยู่
ฝนก็ลิ่นแน่นะครับ
เบิ่งนี่ที่เราเจอพี่น้อง
เบิ่งนี่ครับ
มองเก็บ
นี่ครับ
ไปบ่ได้ได้อ้ายมันนี่
เอาไม้ซอยเอา
เอาไม้ซอยเอา
ปลายเพิ่นครับพี่น้องขอนเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะโอ้
ขามมายากแน่ครับ
ถือว่าออกหลายอยู่จ้ะโอ้ยขาเป็นขาดอกเป็นดอก ผลอีก
ผลอีกเนาะ
จ้ะ กรีดแน่เนาะ
แม่นครับ
โอ้บ่ได้ปลดกระเป๋าไว้แม่มื้อนี้เตี้ยกระเป๋า
อีก 2-3 ดอก
คนละเป๋าเลยโอ้ยเก็บเลยเด้อ
มามา ของหมู่เขามาขักแท้ <laughs> บัดงาโตเออนี่ครับ
ของเฮามันอยู่หก โอ้ย
บ่แม่นพระลานเนาะ
แม่นจ้ะ
มือใหม่อ่อนเลยครับ
โอ้ยได้เก็บนี่ก็โอเคแล้ว ของเฮามาเป็นดงบ่จักอะ
แม่นแล้ว
โอ้หนุ่มในมือเลย
พี่ดอกหนึง เห็นบ่
ไหน
เห็นไหม ไปอีก โอเค นี่ครับพี่น้อง ตั้งแต่น้ำป่ายเพิ่นได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะเฮ้ยได้อยู่ขอนหนึ่งเด้
เออเนาะ
ได้แบกได้
ได้ขอนบิน <laughs> เป็นดอกบางๆแน่เนาะ
จ้ะ แต่ว่ามีขาอยู่
ดอกน้าก็มีเด้อพี่น้อง
เก็บมาก่อนๆมีแต่ดอกหนาๆดอกหนาๆขาใหญ่ๆ
มาหน่วยผู้หน่วยที่สองครับพี่น้อง
สวยแห้งสวยแห้งไปไปไปให้พี่น้องเบิ่ง
ดอกน้าครับ
ดอกหนาดอกไงเนาะ
นี่ครับ นะ
เอ้ย เอาเลยเนาะ
เอาเลย เพิ่นก็สิออกเป็นบางขอนครับขอนโล่งๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ขอนพระลานนะครับขอนหน่อยที่เพิ่นแหงก้อนแล้วครับพี่น้อง ต่อครับพี่น้อง โทรศัพท์เขาเนาะ
แม่นจ้ะ มองมีสัญญาณก็มี อู้ขางามแฮะ ที่แต่บ่โอบค้อนเนาะ
แม่นครับฐานะหนาวครับพี่น้อง พี่ครับพี่น้อง เอาออกมองละหน่อยครับขอนก็คือยังใหญ่เติบอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ เฮ็ดแกงเด้อจ้ะ เต็มที่เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
หาเห็ดขอนในเมื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคันได้เห็นแล้วคุ้มค่าแฮงเลย
แม่น
พี่อ้ายไปพี่
คันเพิ่นออกน้านั่นสิไข่ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นยังทยอยออกอยู่เนาะ
จ้ะ
ออกน้ำมองเพิ่นแห้งก่อนแล้วครับ
แต่ว่าฝนตกมาใส่อีกหลายมื้ออยู่ดอกบัดนี้
เงาเพิ่นอีกบ่แม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
มีอยู่เนาะ
คันฝนบ่ตกมาใส่อีกก็สิไคอยู่
สิออกต่อเนื่องเลยเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ก็ถ่าให้ขอนแห้งพุ้นเด้บาดนี้ เอา รอบต่อไปนี่ละ จังสิอาบ
ออกมาเบิ่งทางปลายพุ้นครับพี่น้อง
อ้าย
อุ้ย
นี่
เห็นไหมครับ
สวยๆ สวยๆ สวย
ๆ จัดเลยบ่
จัด จัด อู้ ดอกใหญ่ดอกหนาจ้ะพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ เอ้า ขอนนี่สุดขอนเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็
หลายรุ่นเลยครับพี่น้อง
สุดแบบหลายรุ่นจ้ะ
นี่รุ่นน้อยเพิ่นครับ
จ้ะ พี่อ้ายรุ่นงาม
รุ่นเดียวกันนั่นแหละเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ย คักๆ อู้ งามบ่ได้ตีเลย
ทางปลายเพิ่นครับพี่น้อง
อุ้ย งามแฮงอ้าย ดอกใหญ่ดอกหนา ผุ่นไปแต่ผุ่นเด้
เอาเก็บเอานี่ก่อน พอได้อยู่ เอาเข้าไปเบิ่งผุ่นเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวเอานี่นี่ก่อน อุ้ย ยิ้มเปื่อยๆ แบบนี้
นี่ครับพี่น้อง แม่ปามียกโปเลยครับ พุ้นน่ะ
ค้อนเลย ค้อนเลย
โอ้ย เอาเปลี่ยนทางใหม่ก่อนครับพี่น้อง
อุ้ย อ้ายงามคักอ้าย
เก็บไปเลยบ่แม่ปามี
พี่ๆ มาเอาทางพี่ มาทางพี่ มาให้พี่น้องเบิ่งทางพี่ เกี่ยวออกเรียบร้อยจ้ะ
แม่ปามีเขี่ยออกแล้วครับ
ค้อนนี่สุดปัดหน่อยเนาะ
ครับผม
คือว่าหนาเติบอยู่จ้ะ
ทางปลายเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ค้อนเดียวกันกับว่างหันล่ะพี่น้อง
นี่เด้อ
เห็นไหมครับ
ดอกงามๆ พอดีแกงเลยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ เอาเบิ่งหลายๆ มุมครับพี่น้อง
สวยๆ บ่อ้าย
ครับผม ก็สิเก็บทางนี้ก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ทางเพิ่นงามนี่นะครับ
จังได๋ก็เอาเบิดคือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่ตาหน่วยใหม่เลยเด้อ
ไกลๆ บ่แม่ปามี
ไกลๆ ไกลๆ จังเห็นหลังดอกดี <laughs> เอ้ย นี่แล้ว คักแน่ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ ขาหนา
ๆ เก็บง่ายเนาะ คันอันขาเพิ่นใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวเด้ออ้าย
กระตาก็หลบมุม หลบหน้าหลบหลังอยู่ครับพี่น้อง คือว่าแล้วครับ กกไม้หลายเนาะ
จ้ะ แต่ว่าดีใจอยู่จ้ะ หา คันฝนบ่มาห่ำนี่ คักนะเห็ดบดเนาะ
ครับผม เดี๋ยวก็รอจังหวะอีกแล้วครับ เบิ่งค้อนใดเพิ่นเหมาะแล้วครับพี่น้อง
สะออนคัก พี่ พี่
พี่ครับบาน อวยเนาะ
อวยเลย
อวยเลย พี่อีกเลยครับ
งามแฮงเนาะ แม่นี่เก็บง่าย ถ้าได้เก็บแล้วนี่บ่หิวฮอดข้าวเด้นี่
<laughs> อ้าว ฮ้องอุ้ยแต่ไกลเลยครับพี่น้อง พุ่นน่ะ
สวย จังซี่อีก อุ้ย เบิ่งแน่พุ่น
เบิ่งก่อนครับพี่น้อง
อุ้ย ทางพี้แฮงงามแฮงอ้าย
ครับ
ปาด บานแล้ว บานแล้ว
อ้าว มาเลยเนาะ
มาแล้ว
ได้ใส่ตาสองเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ขอนเพิ่นไกลเนาะ
แม่นครับ เอาทีละฝั่งบ่แม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
ว่าแต่สิบ่มานเนาะ
แม่ป้าหมีว่าไกล
ๆ ไกลละ
ไกลๆ ก็บ่เห็นหมู่เพิ่นนี่นะ
ก็เห็นน่ะเด้
<laughs> ถ่ายให้เห็นเลยเนาะ
แม่นจ้ะ คุณแม่ไลน์มาบอกว่า ให้แม่ป้าหมีมาหาเห็ดบด <laughs> โอ้ย ดอกพอดี พอดีเลยจ้ะ โอ้ สุกมันอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ มาพี่ เอา
อู้ ในนี่เลยอ้าย เป็นสัตว์เลยบาด
เก็บมาแต่พู้นก่อนเด้อ
บ่
บัง
เอ้ย คันยุ้มเลยนี่ดอกเพิ่นแตกจ้ะพี่น้อง
ฝั่งพุ้นเนาะ
จ้ะ
เปลี่ยนฝั่งครับพี่น้อง
พันบะขามขอเดียว
เอาทางใดก่อน
เอาพี่เลยอ้าย อยู่ลุ่มแม่ป้าหมีบ่ถึงจ้ะ ให้แต่ว่าขอนเพิ่นใหญ่ ใส่ขัวได้เบิด โอ้ย คือโยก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 
ขอนกายครับ
มีอีกสอง มีอยู่บ่ทางนั้น
เบิดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวมาแต่ไกลเห็นเลยครับพี่น้อง
บินคือกันอ้าย
หากเนาะ
หากเพิ่น
หากบินครับพี่น้อง
หากบิน นั่น ยังได้จ้ะ โอ้ ดอกหนาแฮก โอ้ น้ำลายแล่นลงคอ โอ้ จะมันเก็บหมอนเด้
นี่ออกน้ำงาเพิ่นครับเนี่ย
พอดีสวยเนาะ
นี่ครับ
อุ้ย อ้าย นั่น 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 อุ้ย
มีอีกครับพี่น้อง
ไปจังได๋ล่ะ ไปจังได๋ล่ะ อู้ งาม งาม งาม
อุ้ย ตั้งจนเถินเลยครับพี่น้อง โอ้ ไปยากแน่ครับ นี่ครับ
งามแฮง งามแฮง
อุ้ย นะ
สุดยอดเลยเนาะ
ครับผม
มา ถึงว่าดอกใหญ่ แต่ว่าเป็นเห็ดอ่อนจ้ะพี่น้อง
มองเพิ่นงามครับ ตั้งขาเฮ็ดจนเถินเลยครับพี่น้อง ดอกหนาเนาะ
จ้ะ
ผิดกันเลยครับกับขอนนี่ครับ
บ่ผิดหวังเนาะอ้ายเนาะ
นี่ครับ
โอ้ แต่มันงามคักจ้า
ทุกปีแล้วครับ สิได้เก็บเนาะ
จ้ะ
บ่น้อยก็หลายแล้วแต่รอบเพิ่นครับ
นี่ทั้งพี่อีก มา เหมือนนี่สิแกงเอาเจาะๆ แหละ ใส่หอมสดน้ำฮ้อนๆ โอ้ย เข้าท่า
พออีกบ่
โอ้ย มันแน่เอ้ย
ใส่ล่ะ โอ้ พี่ นี่ นี่ครับ
บ่มีหมา บ่มีหมา
นี่ครับ พูด
มึงแน่จ้ะ อู้ พี่ทั้งรถก็มี
บินของแท้ครับพี่น้อง พูด
มาเบิ่ง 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 อุ้ย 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 พี่อ้ายนะพี่แม่นเบิด โอ้ย ตึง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 
พี่น้อง
แม่นเบิดหน่อยเนาะ
ครับผม พูด
พูด โอ้ย ดีใจ
หักสู้ตัวเทิงบ่ได้เลยครับ โอ้ย ตัวเทิงนี่บินของแท้ครับ
อลังการแฮงจ้ะพี่น้อง
โอ้ย เบิ่งนี่ครับ
เป็นจังได๋ล่ะพี่น้อง สูงๆ บานนี้
เอา ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะ
จ้ะ
เก็บทางลุ่มก่อนครับพี่น้อง พอได้เหยียบเนาะ
จ้ะ อู้ย หมานแฮง หมานแฮง มีขา มีแข้งดีพร้อมเนาะ
นี่ครับ
สั่นละ
เก็บเอาเลยเด้อ
โอ้ มาได้ทันเวลาคักจ้ะ หมอเจาะ
งามเนาะ
กันเลย แม่นจ้ะ ว่าอยู่ตากระตูข้างซ้ายตึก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 
คันหมานว่าจังใดก็คือเลยครับ
คันบ่พ้อนี่เว้าจังใดก็คือเนาะบาดนี้
แม่นครับ คันบ่พ้อก็ซ้ำตัวแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
พ้อไปก็บ่มีหลักฐานเนาะ
จ้า ขอนเดียวกันจ้ะ งานี่ออกเบิดเลยขอนนี้เนาะ
แม่นครับ
ส่วนมากก็สิเป็นขอนพะลานจ้ะพี่น้อง ขอนในดงบ่ปานใด
เอาเล็มมาเลยเด้อ
จ้า
พุ้นดอกหนึ่ง
สองพุ้น
พระเอกของเฮาแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งแน่ครับพี่น้อง
สวยแฮงเนาะ
แม่นครับ ให้พี่น้องเห็นหลายๆ มุมครับ พุ้นน่ะ โอ้ แสง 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 งามคักเนาะแม่ปามี
จ้า บาดนี้พระเอกใหญ่เฮา
เก็บครับพี่น้อง แม่ปามีขาสั่นแล้วครับ จักสิเก็บได้ส่ำใดเนาะแต่ว่าสิเก็บเอาเบิดซุดอกแล้วครับพี่น้อง
แม่น ว่าเรื่องงามงามคักเนาะ
แม่นครับ
พอดี พอดีเลย โอ้ บังมุมแน่พี่น้องเอ้ย
ผู้ถ่ายก็ถ่ายยากเด้อ ผู้เก็บก็เก็บยาก
แต่ว่าบ่แม่นสูงแบบโกงโดงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
สูงแนวใดล่ะอ้าย สูงโกงโดง
ลอยๆ ไปครับ เอา ใต้ท้องเพิ่นก็มีอยู่เด้อ
ไส
อันที่ถอยหลังอีก
โอ้ย จะแม่นงามคักจ้ะพี่น้อง
ขึ้นกกไม้เด้อครับ
นั่นๆๆ ขึ้นเครือนะอ้ายเนาะ
ครับผม
แม่ปามีก็จะแม่นเตี้ยจ้ะพี่น้อง หนุ่มโรงเรียนครูก็แจกอยู่
เห็นบ่ทางพี่
เห็น แต่มันหนักบังพี่น้องแหละ
อ้าว เก็บเอาซะก่อน กล้องไปบ่ได้เด้ นี่เด้ นี่ นี่ ตัวไกลๆ นี่ไหม
อู้ย เพิ่นก็เห็นแต่นี่
โอ้ย <laughs> ก็ว่าตัวนี้ทีละ
อู้ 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 โอ้ย แขนขานี่ก็ค้ำบ่ได้ซั่นนะ
นะ เดี๋ยวบ่หลายดอกดอก เห็นบ่ ขยับขึ้นมาบ่บัดนี้ ขึ้นเครือบ่
ขึ้นเครือแล้วบัดนี้
เอา ให้แม่ปามีขึ้นเครือมาซะก่อนครับพี่น้อง ครับ หม่องเก็บก็สูงเนาะ ได้บ่ เต็มไปเลยเด้อครับ ตาเฮาเนาะ
จ้ะ
ตาที่สองครับพี่น้อง
ขาสั่นๆ ป้อมๆ แม่ปามีเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นผู้เห็น
อุ้ย ผมเข้าไปเบิ่งอีกคนหนึ่งครับ
เห็นแล้วก็เอิ้นกันเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบ่ได้ไปไกลกันแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง
ว่าขอนมันก็อยู่ในเป้าเฮาเลยเนาะ
จ้ะ ว่าง่ายๆ ว่าไม้ถนัดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ขอนเคยเก็บแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวอ้ายเอาทางนี้ก่อน จั่งสิตั้งหลักใหม่ โอ้ย จะแม่นมาถืกเวลาค่ะ
ใต้ท้องยังอยู่ เห็นบ่
เดี๋ยว อันนี้เด้อ เอ้า
ขึ้นเครือเดียวกันเลยเด้อครับพี่น้อง
แต่ก็เครือเป็นเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
ได้บ่
แน่นอนเฮง เห็ดก็งาม ถ้าเก็บก็แน่นอน มา
เบิ่งพี่ครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวสิขยับไปหาแม่ปามีครับ
เพื่อจะว่าเครือเพิ่นเป็นเครือเป็นเนาะ
แม่นครับ อ่ะ แม่ปามีขึ้นมาได้บ่
อย่าเพิ่งขึ้น ไกลมืออยู่ สิไปซ้ำไปได้ละอ้าย หัวใจเต้นแฮงเลย แล้วหัวใจสิเต้นผิดจังหวะเด้
นี่ดอกหนึ่ง โอเค ถึงบ่
ถึงจ้ะ อู้ จะแม่นงามหน่อยเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย มื้อนี้ก็สิไปส่งของอยู่ได้มื้อนี้ ส่งปลาให้คุณแม่ที่สั่งจองไว้จ้ะ อ้าว อ้าย บานนี้
จังหวะใหม่เนาะ
จ้ะ
เปลี่ยนหม่องเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ แม่ปามีไปขึ้นเครือตัวนั้น
อ้ายขึ้นขอนเนาะ
ครับผม ผมอยู่เทิงขอนครับ
เห็ดก็งามคัก อิหยังอ่ะ อิหยังอ่ะ
เครือติ้ง เครือติ้ง
มาจากนี้สิสาแหน่เด้อจ้าพี่น้อง
บ่ได้ยืนขี้ดินเนาะ
จ้ะ ขาบ่ถึงพื้น
ได้บ่ตัวนี้คือ
นี่บ่
แม่น
โอ้ เบิดเลยอ้าย
เอาบ่ได้แล้วบ่
เอาบ่ได้เลย ขาสั่นเลย เอาเองเลย <laughs> เอาเองเลย
สั่นคือกันแหละ
บ่ อ้ายน้ำหนักหน่อยกว่าแม่ปามีอยู่ แม่ปามีอ้วนขึ้นได้ปีนี้ เอา ถิ่มลงมาเลย ซื้อนี้เลย โอเค
มือกล้อง
ช่วยกันทำมาหากินจังซี่
มันไม่ใช่นะ
ช่วยกันยังวะ
<laughs>
จะบอกด้วยเมียขาสั่น งามค่ะ
พู้น อีกสามดอก เดี๋ยวสิเก็บเอาเลยครับพี่น้อง เอา สองตาเข่งๆ เลยครับพี่น้อง
สองตาเลยจ้ะพี่น้อง
ไปเบิ่งขอนทางหน้าอีกครับ สิออกหลายคือขอนนี่บ่ ขอนบักใหญ่บักโตเลยครับพี่น้อง
งาม
ดอกนาเนาะ
ดอกนาดอกใหญ่งางาอ้ายงา
งาครับโอ้ย
งามคักงามแน่
นำเลยแม่ปามี
โอ้หมานหมานมื้อนี้ ดอกเห็ด ใหญ่ๆ หัวซักลงกลาง
ขอนเพิ่นใหญ่แฮงเลยครับพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นออกนำงาเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ รอลุ้นจ้ะพี่น้อง
โอ้ย ดอกเห็ดครับพี่น้อง
มึงนี่ แกงแซ่บๆ หวานๆ บ่อ้าย
ต่อลุ้นเนาะ
จ้ะ
มึงเนี่ยครับผม คันซ้ำนี่ก็เก็บเลยอยู่เด้ครับพี่น้อง ถึงบ่ละแม่เพิ่น
โอ้ย บ่ถึง
<laughs> ผมก็เก็บเอาเลยครับ ถ้าขอนโอบๆ จังถ่ายเนาะแม่เพิ่น นะครับ เอาไปเลาะเฮิงเลยครับ ก็เลยถ่ายนี่
งามแฮง
เก็บงามา 2-3 ปีแล้วพี่น้อง ปีนี้มีโอกาสเนาะแม่ป้ามี ขอนเพิ่นนี่ครับพี่น้อง กำลังได้ที่แล้วครับ
ต้นมะขามได้ออกได้เทื่อเนาะ
แม่นครับ โอ้ ใหญ่แฮงเลยครับ ครับผมก็ได้เวลาสมควรแล้วครับ ก็สุดหม่องสุดหมายของภูหน่วยนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่ป้ามี ได้เวลากลับบ้านครับ เพราะว่าสิอยู่เฮิงบ่ได้ครับ ไปส่งปลาให้พี่น้องเฮาเนาะ
แม่นจ้ะ ปลาก็ส่วนมากก็สิเป็นปลาดุกเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นครับ
ผลงานเห็ดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เอ้า ยกโป้แน่จ้า
อ้าว
เป็นมาหาเบิ่งในมื้อแรกเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม แหกหมานเฮาครับพี่น้อง อู้ เห็ดดอกงามๆ ครับ
แม่นจ้ะ มีแต่เห็ดแกงล้วนๆ เลยจ้ะพี่น้อง ถือว่าหมานคักอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าฝนก็ตกเนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นปลาเฮาอีกแล้วครับพี่น้อง
ได้บินอยู่จ้ะพี่น้อง สองขอน
สามขอน สามขอนครับ
คันแม่นออก โอ้ คันแม่นออกสุดง่าสุดเหง้าก็สิคักกว่านี้อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่านี่มันก็ออกเป็นบางขอนจ้ะพี่น้อง บ่ได้ออกทุกขอนจ้า ผลงานมื้อนี้ก็ตามที่พี่น้องเห็นจ้ะพี่น้อง ได้บินอยู่จ้ะ ได้บินอยู่ พ้อกันมื้อนี้กับวันที่ 27 ตุลาคม 2568 จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า